เพจ Nooker-ZONE ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีบริการอีกร้อยเพชร จดทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ ยู ไอ ดี และเมลพาสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีทุกวัน ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับเกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ก็จะอัปเดตไอเทมโค้ดนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับของฟรีนะครับหลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับ ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับจะแปะโค้ดให้ใต้คอมเมนต์นะครับใส่ได้เพียงหนึ่งคนต่อหนึ่งโค้ดนะครับผมเนาะใครอยากได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับไอเทมโค้ดนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวจะแปะไอเทมโค้ดให้นะครับผมเนาะซึ่งไอเทมโค้ดบอมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าบอมแบบว่าเป็นซิมดีแท็กแล้วก็ได้มาเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นโค้ดทางด้านเกมเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้คือยังไม่หมดนะครับก็ได้มานะครับเนาะก็มาแจกให้นะครับนี่บอมอัดไว้ก่อนนะตอนนี้บอมอัดก็จะมีหมัดไฟนะครับแล้วก็ยังเป็นคลังอาวุธเลเวลอยู่นะครับเนาะก็เกลือไหมนะครับทุกคนก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ตอนอัดแต่ตอนเช้าเลยนะครับไก่ยังขันอยู่เลยนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเสียงวิแปมปิมพุงนะฮะสิบแปดพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ของฟรีสายฟรีนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับ World Series นะครับอ่าประเทศไทยนะครับสี่แชมป์ต้องมานะครับเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็จัดไปแล้วครับผมเนาะตรงนี้มีระบบอ่าตรงนี้นะครับรายงานปัญหาในเกมนะครับดีมากเลยนะตรงนี้ระบบเนาะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เล่นทั่วไป ซี สี่ กับแคนนะครับเล่นทั่วไป ซี สี่ กับแคนเล่นทั่วไป ซี สี่ กับแคนสร้างห้องลุยกับแคนอ๋อเล่นทั่วไปกับแคนศูนย์หนึ่งนะฮะคือเราต้องสร้างห้องใช่ไหมครับได้บัตรสี่ชั่วโมงนะครับโอ้ดีมากเลยนะครับเล่นเล่นเกมกับเพื่อนร่วมแคนได้บัตรตั้งห้องทุกวันนะครับโอ้ได้ทุกวันเลยนะครับเจ๋งเลยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่เขาก็แจกอยู่แล้วนะนี่แจกถึงวันที่หกนะครับก็จะหมดละนะครับสี่ชั่วโมงนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับใช่ปะอืมเจ๋งเลยครับผมเนาะเล่นเกมหมดทั่วไป สี่ สี่ กับแคนศูนย์หนึ่งนะฮะก็เล่นกับลูกแคนนั่นหรอมั้งนะครับก็น่าจะได้บัตรนะครับผมเนาะสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับหลักๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ